เชื่อปะเพลงเนี้ยคนไทยแต่ง
ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลอง ในคลองมีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเด็ดสดๆมากินให้หมด
คิดว่าใช่กดหนึ่งไม่ใช่กดสองเดี๋ยวเฉลยให้ฟัง Our Floating Dream Animation ของ Mickey Mouse ที่เล่าถึงที่มาของข้าวผัดสับปะรด โดยมีมินนี่เนี่ยเป็นแม่ค้าขายข้าวผัด มิกกี้เนี่ยก็เป็นพ่อค้าสับปะรด ทั้งคู่เนี่ยขายของในตลาดน้ำบรรยากาศไทยมาก แต่ทีมงานจากฝรั่งมังค่าเต็มไปหมด ยกเว้นคนนี้ควินซี่สุรสมิธคนแต่งเพลงชิปกับเดล ถึงจะเกิดแล้วก็โตที่อเมริกา แต่แม่เป็นคนสุพรรณพ่อเป็นคนขอนแก่น ก็เลยเอาสองวัฒนธรรมเอามารวมกันกลายเป็นเพลงชิปกับเดลขายของในคลองไปเลยจ้า เนี่ยที่มาของเพลง ส่วนใครอยากรู้เรื่องข้าวผัดสับปะรด แพรเนี่ยก็เล่าเอาไว้แล้วใน film นัว เรื่องอร่อยย่อยจากหนังกับ PEAR is hungry ไปตามฟังกันได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast หรืออยากดูเป็นภาพก็ที่ PEAR is hungry.